โอ้ยจะคลอดแล้วค่ะ โอ้ยต้องรีบมาคลอดลูกที่โรงพยาบาลเลยนะ แปลกมากเลยนะคะ เราเพิ่งจะแต่งงานกันคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยท้องเราก็โตไวมากเลย โอ้ยตายแล้ว เมียผมจะคลอดลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณหมอทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหมอคะหมอฉันเจ็บ ฉันเจ็บ โอ้คังชอนก็ตื่นเต้นไปด้วยอะ่ะ ดูดิ เหมือนว่าหมอจะไม่เก่งเลยนะคะ หมอช่วยเบามือหน่อยได้ไหม ดูหน้าสิ รินเดเระจัง ว้าว ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกสาว กะแล้วเชียวว่าต้องเป็นลูกสาวแน่นอนเลย อ๋อ อันนี้นามสกุลจังนะคะ นามสกุลพี่ลิน ตอนนั้นเราตั้งเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ไปแก้เนาะ ก็ลูกสาวนะคะ ตั้งใจไว้ว่าให้ชื่อแฮซูค่ะ ฮันแน่ แฮซูเนี่ยจะมาเป็นลูกสาวพี่ลิน ซึ่งในซีรีส์เกาหลีเนี่ยเขาก็คู่กับชายสี่ใช่ไหมคะ จากเรื่อง Moon Lover ก็ให้ชื่อแฮซู เรียบร้อยค่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นแวมไพร์อ่ะ กำลังลุ้นอยู่เลย นี่ไงแฮซู คังชอนยังตกใจอยู่นะคะ โอ้ น่ารักจังเลย โอ้ เราเปลี่ยนชุดนะคะ หันไปดูผู้ชายนิดนึง อุ้มลูกค่ะที่รัก ดูลูกของเราสิคะ แหมยังกระดารามาคลอดลูกนะคะ ใส่แว่นเฉยเลย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านนะคะ เราจะไม่รอช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แฮซูเนี่ยโตเป็นวัยเตาะแตะ จะได้รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นแวมไพร์หรือเปล่า อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้ baby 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 นี่ก็เป็นห้องนอนของแฮซูนะคะ ก็ให้โอป้าเนี่ยซื้อเอ่อดอกไม้ไฟ <laughs> เป็นรูปดอกไม้นะคะ เป็นไฟนั่นแหละ ไว้ในห้องน้องนะคะ เพิ่มมานิดนึง เดี๋ยวเราจะป้อนป้อนนมจากเต้าด้วยนะคะ แล้วทำไมเราถึงใส่ชุดนี้ล่ะเนี่ย นั่นนะสิ หนูง่วงจังเลยอะค่ะ คือตอนนี้พี่ลินอยากจะบอกว่าพี่ลินเนี่ยเห่อภาคแวมไพร์มากๆเลยนะคะ แล้วที่ลงภาค City Living เนี่ย เพราะว่าไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว หลายคนเนี่ยคิดถึงภาคนี้นะคะ แล้วก็รอคอยภาคนี้อยู่ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ พี่ลินก็เลยจัดการให้ตัวเองเนี่ยแต่งงาน <laughs> ในวันวาเลนไทน์ แล้วแต่งงานปุ๊บก็มีลูกเลย โอ้ น่ารักจังเลย เดี๋ยวให้คุณพ่อมาเจอหน้าน้องก่อนนะ โอเค ให้หลอกล้อ หลอกหยอกล้อ โอ้ หลอกล้อคืออะไร หยอกล้อเด็กก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้หนูน้อยโตเลย ลูกป้าน่ารักจังเลย หนูอยากเรียกป้าว่าโอป้า ไม่ได้เรียกอุปป้าไม่ได้ โอเค พูดคุยนะคะ ต้องเรียกว่าอัปปะ อัปปะ อัปป้า อืม ก็ ถ้าให้เรียกเพราะๆก็อาโบจิ ให้โตเลยนะคะ ไม่ต้องจัดงานวันเกิดสำหรับภาค The Sims สี่ นะคะ สั่งให้เด็ก โตได้เลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแฮซู
Yatifu!
ว้าว
Oh!
เอ้ย เห็นไหม เห็น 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 เห็นทรงผมแฮซูไหมคะ น่ารักจังเลย แฮซูนะคะ อายุเพิ่มขึ้นแล้ว วัยเตาะแตะ วัยแห่งการเล่นสำรวจโลก และเรียนรู้การพูดคุย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การฝึกทักษะเพื่อนำไปใช้ในอนาคตล่ะ เลือกอันไหนดีนะ น่าคบหาอยากรู้อยากเห็นตัวติดหนึบ เอาเป็นอยากรู้อยากเห็นไหม แบบจะขี้สงสัยอะไรทำนองนี้นะคะ โอ๊ย ได้ไงอะแฮซูไม่ได้เป็นแวมไพร์นะคะ เพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์แวมไพร์ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ตอนที่พี่ลินเล่นเกมนะคะ พี่ลินก็ save ช่วงที่ใกล้จะคลอดใช่ไหมคะ แต่ก็เล่นต่อแบบไม่ได้อัดอะสรุปคลอดมาเป็นลูกสาวนะคะ แล้วก็เป็นแวมไพร์ แต่ว่า ก็ออกเกมแบบไม่ได้ save นะคะ เพราะว่ามี save ล่าสุดคือตอนท้อง แล้วพอวันนี้มาอัดช่วงที่ใกล้คลอดใช่ไหมคะ ที่เปิดคลิปไปเนี่ย กลายเป็นว่าทำไมไม่เหมือนเมื่อวานเนี่ย ก็คือว่า ไม่ได้เป็นแวมไพร์นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแฮซูจะไม่เป็นแวมไพร์ เดี๋ยวลินก็จะมีลูกอีกสักคนค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นทรงผมนะคะของน้องแฮซู แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบสีดำเท่าไหร่นะคะ โอ้ มีหลายสีเลยนะ โอ้ เหมือนเด็กฝรั่งเลยอะ สีขาวก็มี สีฟ้านะคะ พาสเทลมากๆเลย อืม ให้เป็นเด็กหัวชมพู เด็กหัวชมพูน่ารักมาก เห็นนมนมน้องด้วย ก็สีปากเนี่ยไม่ได้ลงนะคะ ลงแค่แบบสีแก้ม แล้วก็สีตานะคะ ที่ลงสีตามีหลายสีมาก ดูสิคะ เนี่ย พอเริ่มแบบโหลดมอดมาเนี่ย ก็ทำให้เกมแบบดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สรุปลูกฉันเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม เลือกเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ สีดำอาจจะแบบว่าทึบไป เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้น้องกันดีกว่านะคะ เรามาดูชุดทั้งตัวดีกว่า เห็นไหมล่ะ โหลดเพิ่มมานิดนึงนะคะ ไม่เยอะแค่อยากจะลอง ลองใส่ในภาคนี้ แบบนี้ก็เป็นชุดเต็มตัวนะคะ ว้าว สีอะไรดีเอ่ย เริ่มเริ่มแบบน่ารักแล้วอะ สีชมพูอีกไหม หรือว่าจะใส่สีม่วง หนูชอบสีอะไรอะ แฮซู ฮะ หนูยังพูดไม่ได้เลย <laughs> สีชมพูก็น่ารักนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้สีแดง แบบสีแดงเนี่ยน่าจะเหมาะกับแวมไพร์มากกว่าเนาะ อืม แล้วก็สีชมพูอีกแล้วค่ะ รองเท้าก็โหลดมา โอเค ใส่รองเท้า สีขาวนะคะ Converse ค่ะ <laughs> น่ารักมาก หนูน่ารักไหม หนูยิ้มบ้างนะลูก ต่อไปมาที่ชุดทางการเลยนะคะ ก็เลือกเป็นสีแบบนี้เหรอ โอ้ สีชมพู สีอะไรดี โอเค สี สีแบบนี้ดีกว่านะคะ น่ารัก แล้วก็รองเท้าค่ะ รองเท้าก็น่าจะเป็นสีชมพู แดง สีขาว หรือว่าจะเป็นชมพูอ่อนแบบนี้ แต่ใส่ถุงเท้าให้นิดนึง เครื่องประดับนะคะ ถุงน่องก็ได้อะ ถุงน่องสีขาวสวยไหมอะ ก็โอเคนะคะ น่ารักจังเลย ต่อไปเป็นชุดนอนค่ะ อุ๊ย โป๊อีกแล้ว นอนน้องแมวเหมียว ทั้งตัวล่ะ ทั้งตัวเป็นแบบนี้ อันนี้มันมีรูปจุกนมด้วย ได้โหลดมาหรือเปล่าเนี่ย จุกนม จุกนม เดี๋ยวนะ ขอหานิดนึงนะคะ เผื่อมีนี่ไง โอ้ น่ารักจังเลย สีชมพูแหละเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลือกมาก ต่อไปก็เป็นรองเท้านะคะ รองเท้ากระต่าย เอ่อ รองเท้ากระต่ายอยู่ไหน อยู่นี่ สีอะไรดีคะ สีขาวหรือว่าสีชมพูดี สวยทั้งสองสีเลยอะ แต่สีขาวน่าจะเข้ากับชุดมากกว่านะคะ สุดท้ายก็เป็นชุดจัดงานเลี้ยงนะคะ ใส่เป็นสีม่วงบ้างนะคะ แล้วก็รองเท้า โอเค แบบนี้เข้ากันไหม ต้องมีถุงเท้าด้วยนะคะ จะได้แบบสบาย สบายเท้าเนาะ ถุงเท้า อ๋อ อันนี้เป็นถุงเท้าแบบถุงนอน เอ้ย แบบชุดนอนใช่ไหม งั้นใส่ถุงน่องก็ได้นะคะ สีขาว สีม่วง <laughs> เอาเป็นสีขาวแล้วกันนะ น่ารักที่สุดเลย อ้าว แล้วผมสีชมพูที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ล่ะคะ กลายเป็นเด็กผมบลอนด์ไปได้อะ เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมไม่เป็นสีชมพูอ่ะ โอ้โห ก็เห็นมีให้เลือกก็เลยเลือกสีชมพูอ่ะ แต่เลือกไปก็ได้เป็น อ่า สีบลอนด์มานะคะ อ้าว นี่เราเปลี่ยนชุดแบบจะแต่งงานอีกรอบหรือยังไง ลูกจ๋า ว่าไงคะหมาม้า ไม่เอาอย่าเรียกหมาม้าสิเรียกออมม่า <laughs> ออมม่า อัปป้า โอ้ มาเกาหลีหมดเลยนะเนี่ย ออมม่า <laughs> จ้าลูก ไป เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำนะ อุ้ยตายเพิ่งเป็นแม่คนครั้งแรกเลยนะคะ <laughs> บ้าเหรอ แค่ในเกม อ๋อ ถ้านับภาครินเดเระตั้งแต่พาราไดซ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่ม cast เกมแล้วเนี่ย เราก็มีลูกเอลซ่าอันนา มีหลานเป็นออโรล่า มีเหลนเป็นทิงเกอร์เบล มีโหลนเป็นซินเดอเรลล่า แล้วมี <laughs> ลูกของโหลนเป็นออมสโนไวท์ เออ แล้วแอเรียลก็เป็น โอ้โห เยอะมาก อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย อ้าวไม่อาบน้ำเหรอ อืม อาบป้าจะสอนหนูนั่งกระโถนน่ะ แต่หนูไม่อยากนั่งเลย ก็ต้อง ก็ต้องลองนั่งนะ โอเค ได้แฮซูนะคะ ได้ ได้รับทักษะการนั่งกระโถนแล้ว อาบน้ำให้แฮซูนะคะ แฮซูโกรธเราเฉยเลยอ่ะ คือเขาไม่ต้องการมั้ง คือเราแบบจะอุ้มมาอาบน้ำใช่ไหมคะ แต่น้องไม่ได้อยากอาบไง ก็ดูสิ น้องเขียวเต็มไปหมดเลย แต่ก็ยังโกรธอยู่นะ อ้าว ขอคังชอนให้เอาอาหาร หิวเหรอเนี่ย <laughs> หิวจนขั้นกินฟองน้ำได้เลย อืม เสียดายที่แบบ เราแบบไม่ได้เห็นผมสีชมพูแปลว่า เอ่อ ตอนที่พี่เรนโหลดมอดมาเนี่ย น่าจะลืมโหลดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ให้มันแสดงในเกมเนาะ
Oh, Closey.
มันอาจจะแสดงแค่ตอนที่เราแต่งซิมก็ได้ อ่ะ คุณพ่อมาแล้วนะคะ ฟัง ฟังเกี่ยวกับอะไรวะ อืม เอาอุ้มแล้วอ่ะ โอ้ อับปะ <laughs> เฮ้ย ชายสี่มาแล้วค่ะ เฮ้ย
Sheshere.
อ้าว สวัสดี
Binkapa Baru.
ชายสี่เป็นยังไงสบายดีบ้างไหม
Fumu.
ฉันเหรอ ก็กิจการรุ่งเรืองดีอะนะ
Oh, Batoy Skiba.
โอ้ย
Eager Dubé.
ในที่สุดนะคะ พี่ลินก็เลือกคังชอนนะ ไม่ได้เลือกชายสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็จะทำ
Oh.
Yobda.
เป็นรักสามเศร้าใช่ไหมคะ
Bofale Nardu.
แต่ว่า หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ดีกับคัง
Sukuni Lazar.
Abimi
ชอน
Doyum Galay.
พี่ลินก็เลยโอเค
Shrozies Nuloy.
Nirvalas.
ให้ชายสี่เป็นแค่เพื่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคซูเจอชายสี่แล้ว โอ๊ยโอ๊ยมี มีการแบบหันหน้าไป ไปมองด้วยนะคะ เราจะคุยกับคนแปลกหน้า เวลาที่ชายสี่มาหาเราเนี่ยจะมีเสียงแบบเสียงแปลกประหลาดนะคะ
Unchis Hash.
อ่ะ คุยกับคนแปลกหน้าก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะ หนู หนูรู้จักนะคะ คุณคือกระโถน ไม่ใช่แล้ว ใครสอนเธอพูดอย่างนี้เนี่ย แล้วทำไมมันมีรูป รูปกระโถน ตัวเลือกนะคะ เป็นมิตร
Frinka,
เรา บอกลาเลยเหรอ
Robe Unza. Hips Dravoy.
ความชั่วร้ายไล่กิจกรรม
Snurs.
เพิ่มเข้ากลุ่ม ไม่มีอันไหนดีเลย เจ้าหนูน้อยมานี่มานี่มานี่
Galimbo Shanbin.
Elswa.
อ้าว มาเล่นของลูก
Kazul Raven.
โอเค เดี๋ยวเรา จะเรียงนะคะ
Wait up,
จะเล่นพวกแบบบล็อกอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ย ดูดิตอนที่พี่ลินเล่นตุ๊กตาเนี่ย
Bibitan Shermy.
มันจะมีเอฟเฟกต์แบบ
Banima.
น่ารักจังเลย มาเล่นแรด <laughs> เธอเล่นถูกตัวแล้วแหละ
Revenue. Yeah.
บ้าเหรอ นั่นไม่ใช่นะ มัน มันไม่ใช่แรดนะ
Oh.
เออ โอเค ชายสี่ก็เข้ามา มา มาเล่นด้วยนะคะ โอเค เราเรียงบล็อกกัน แล้วเราจะทำยังไงกับชายสี่ดีคะเนี่ย แค่แบบอยากให้เขาเจอกับ เอ่ แฮซูนะคะ ถ่ายรูปด้วยกัน ไม่รู้จะทำอะไรดี
Awavine.
คือตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้ว
Anji!
ยังไม่กลับบ้าน
Anji!
Westo!
ออมมาทำอะไรอยู่
E-boy.
เรียกหมามาก็ได้นะ ถ้าหนูไม่ถนัดอ่ะ
Gorsoy.
ตอนนี้รู้สึกร่าเริงนะคะ
Niminu Freba.
จากเอ่อฟองสบู่นั่นเอง
Bethate Shamagra. Grinoy Foibi.
ก็โอเค ฝึกทักษะไปนะคะ
Lupa Wumba?
อ้าว คังชอนมาแล้ว
Sturzerpa Nooch.
ผมว่าคุณควรจะกลับได้แล้วมั้งครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะ
Penkle Kalush. Ushakapur. Ah.
Balo Noyam.
เสียดายที่แฮซูไม่เป็นแวมไพร์อะ
Solo.
Oh!
Bethate
Uh-huh.
แต่ว่าเราต้องมีลูกอีกคน
Felka. Benu.
<laughs> จะสอนไหม สอนแฮซูดีกว่านะคะ
Ubnate Unga.
เออ แฮซูจะได้เก่ง
Ubara Zakuni.
คือการที่แบบน้องทำด้วยตัวเองกับที่มีผู้ใหญ่มาสอนเนี่ย
Yord Rinka. Badai Fue. Oh. Uh.
ถ้ามีผู้ใหญ่มาสอนจะเพิ่มทักษะได้ดีกว่า แต่น้องไม่ต้องการน่ะ โอเค ฉันต้องไปแล้ว ขอบคุณที่เที่ยวเล่นด้วยกันโอ้ยโมโหเลยอะ ฮึ่มก็หนูอยากเล่นเองไม่อยากให้อัปป้า
<laughs> So so.
<laughs> ไม่อยากให้ป้ามาสอน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเล่นกับ
Christ.
น้องนะคะ มีไหมเล่นน่ะ มีบอกลาได้ยังไงอะ นี่ไงมีเล่นมีเล่น โอเค คือแบบบางครั้งเด็กเขาแบบเอาแต่ใจแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ อืม เนี่ยเห็นไหมเล่นคนเดียว <laughs> ก็กำลังฝึกอยู่อ่ะ โอเค จะเล่นกับน้องก็เล่นไม่ได้ ปล่อยให้น้องเล่นไปคนเดียวดีไหมเนี่ย ดูสิคะ โอปป้าไปนั่งรอที่โซฟาเด็กค่ะ <laughs> ลงไปเล่นเกมแล้ว หนูอยากเล่นคนเดียว ทำไมกระโปรงหนูเป็นอย่างนั้นล่ะ อ๋อ อันนี้เป็นทีวีนะคะ ซึ่งใหญ่โตมโหฬารมาก ก็คิดซะว่าเป็นของขวัญวันแต่งงานที่คังชอนมอบให้นะคะ เราจะจอยเกมกับเขาด้วยค่ะ งานตอนนี้ของพี่ลินนะ เอ่อ ทักษะการเล่นตลกนะคะ ถึงระดับห้าแล้ว พี่ลินจะต้องหาคนติดตาม หนึ่งแสน คนนะคะ ซึ่งวิธีที่จะหาคนติดตามเนี่ย อย่างเช่นเราแบบถ่ายทอดสดเกม โอเค พี่ลินจะถ่ายทอดสดนะคะ เป็นเกม เอิ่ม คำสาปของจินนี่แล้วกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไง อ๋อ เป็น The Sims สาม ภาค Adventure แน่เลย ภาคแบบ เอ่อ จินนี่อ่ะ อียิปต์อ่ะ เอ้ย นั่นมันมัมมี่ อียิปต์อ่ะ จินนี่มันเป็นภาค Showtime หรือเปล่า หรือภาคอะไรสักอย่างอ่ะ
Ah, Yema.
อ๋อ วิ่งเก็บเพชรนะคะ
Uh,
คือ คือมีโซฟาไว้แต่ไม่นั่ง
uh, uh,
อันนี้คือพวกเขาโตแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการมองดูวันเกิดในครอบครัวถูกต้อง ทุกอย่างดีมากเลย ที่สำคัญคืออินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วนะคะ
Oh!
คือแบบเน็ตแรงมาก นี่ก็จะเล่นกับลูกแต่ลูกไม่เล่นด้วยนะคะ โอเค
Ah.
ลูกง่วงแล้วอ่ะ ง่วงแล้วง่วงแล้ว อ่ะ อ่านนิทานก่อนนอน น่าจะยอมให้อ่านนะ แฮซูอย่าดื้อสิ อืม หนูไม่ได้ดื้อซะหน่อย เดี๋ยวป้าอ่านนิทานก่อนนอนให้นะ ก็ก็ดีอะค่ะ อืม หนูอยากฟังเรื่องซินเดอเรลลี่ <laughs> อุ้มอุ้มอุ้ม เอาเอาเออ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดนอนกันด้วยนะคะ ชุดนอนน้องมีจุกนมด้วยน่ารักเชียว น่ารักจังเลยอะ รอที่จะทำภาคเด็กอยู่เนี่ย อืม ของเสริมเริ่มมีเข้ามาเยอะแล้ว จะได้แบบเล่นภาคอนุบาลหมีน้อยนะคะ เผื่อว่าคนจะชอบเหมือนภาคแวมไพร์อะไรทำนองนี้เนาะ ที่รักครับ ว่าแต่ว่าคุณ ว่าแต่ว่ายังไงคะ
Bipasam.
คุณไม่เปลี่ยนชุดบ้างเลยเหรอ
Ishiroy.
ฉันเถอะชุดแต่งงานนะคะที่รัก
Oh.
หวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ
Karazini.
แฮซุกกำลังหลับอยู่ ว้าว คังชอนเป็นคน อื้อหือ โอปป้าค่ะ โอปป้าทำแบบนี้เราเขินนะ เฮ้ย ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกหิวมาก น้องอยากที่จะระบายนะคะ กับบ้านตุ๊กตาเหรอเนี่ย ตื่นเองด้วยไม่ต้องปลุกเลยนะคะ ดูสิ ดูหน้าเด็กโกรธนะคะ หนูหิวมากเลย ไส้จะขาดอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยก็ยังดูดนมอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ๊ย เฮ้ย เอาหัวโขกด้วยอ่ะ โมโหหิวเว้ย พังเลย ดูว่าเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ได้ตั้งใจ มีข้อความส่งเข้ามานะคะ ยินดีด้วยนะที่มีสมาชิกใหม่ในครอบครัว ขอบคุณนะคะ ยินดีจริงๆค่ะ บ้านพังเลย โอ้ เดี๋ยวต้องมาซ่อมให้น้องอีกอ่ะ นี่ไงแม่มาแล้ว แม่มาแล้วลูกจ๊ะ
Gelna Blash.
จะกินอะไรไหม หนูอยากกินพิซซ่า
Cool.
ไปๆเดี๋ยวแม่พาไปนั่ง
Sool sool.
เห็นคังชอนสะท้อนในกระจก ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย น่าจะโมโหหิวอะค่ะที่รัก เราก็บ้ากันวูฮู้ก็ไม่สนใจลูกเลย <laughs> ใครจะรู้ว่าเธอจะตื่นมาแล้วหิวขนาดนี้ โอเค เราให้อะไรอะ ให้อาหารนะคะ อะไรวะ
Ooh.
แอปเปิลซอสเหรอ งอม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  อืม กินยังไงเนี่ย <laughs> ไม่แกะจุกนมเลย โอเค น่าจะช่วยความหิวได้เยอะนะคะ แต่ว่าดูแลเด็กเนี่ย อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ อ้าว เล่นแล้วไง เล่นแล้วไง เฮ้ อิ่มแล้วก็เล่นสิ กินไม่หมดหรอก บางคนอยู่อพาร์ตเมนต์ที่แบบมีทั้งแมลงสาบทั้งหนูนะคะ พี่ลินยังไม่เจอเลยบอกตรงๆ <laughs> จัดสวยเกินไง ต้องแบบจัดให้แบบ
Yabba horn.
รกอะ แล้วก็สกปรกอะ ถึงจะเจอหนู เจอแมลงสาบเนาะ โอปป้าฉันเดินแต๋วแตกเลยค่ะ ปวดหนักมากแล้วสิ โอ้ ค่อยยังชั่ว โอเค ตอนนี้พี่ลินไปหลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาบน้ำให้แฮซูด้วย แล้วเดี๋ยวน้องมาเล่นของเล่นเนาะ อาบน้ำเสร็จเนี่ย เอ่อ ซื้อของเล่นเหรอ โอ้ มีคำสั่งให้ซื้อด้วย ก็มีของเล่นมากมาย น้องแมวอะไรอย่างนี้นะคะ เออเออซื้อซื้อ เล่นขำๆสักสองสามชิ้น ร้องแล้วนี่ไง เด็กจะรู้สึก เอ่อ ถูกขังนะคะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวป๊าไปอุ้ม เหมือนกับว่าเขาต้องการให้หนูนั่งอยู่ตรงนี้ไปจนตาย โอ้ย ข้างห้องเสียงดังอะ หลับได้ไหมคะเนี่ย ใช่ไหม เสียงข้างห้องใช่ไหม เพราะจู่ๆก็มันมีเสียงแบบ อ่า สะท้อนหูเข้ามา เดี๋ยวดูแป๊บนึง ข้างห้องฉัน ไม่ยอมจ่าย เอ่อ จ่ายบิลค่าเช่าห้องด้วยนะคะ แถมยังวุ้งูกันกลางวันแสกๆ นี่เที่ยงนะเนี่ย ว่าแล้วเชียวว่าเราต้องตื่นน่ะ เดี๋ยวเราจะมาทุบประตูนะคะ อย่างแรงเลย โห อาบน้ำให้แฮซูไปนะคะ ป่าป๊าป่าป๊าป่าป๊าอัปป๊าอัปป๊าอัปป๊า ชาลาเฮ นี่ใครเนี่ย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า
Ah, Tanquil.
ผมจัด เอ่อ ฮาเร็มอยู่ในห้อง
Shish to wib.
คุณสนใจจะเข้ามาร่วมไหมครับ
Employ. Ah.
จะบ้าเหรอคะ ฉันมีลูกมีสามีแล้วนะคะ
Ban away.
ช่วยให้เกียรติฉันด้วยค่ะ
Tipitam Quexenas, huh?
เดี๋ยวแจ้งเจ้าของคอนโดให้ไล่ออกเลย คนนี้คือใครเนี่ย
Skeins Shemay.
แล้วเราไปยืนคุยกับเขาทำไม เราง่วงนอน
Swobib Zaffel.
เราแค่ต้องการให้เขาแบบเงียบนะคะ เขาเสียงดังมาก
Bless him.
เป็นอะไรอีกอะโมโหอะไรอีกอะ <laughs> ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ฟังนะคะ เอ้ย หนูสาดน้ำใส่เลยนะ ป่าป๊าก็
Sharnu Rifne.
โอ้ ทำไมอะ เมื่อกี้เราจะจูบน้องก็ไม่ให้จูบอะ คือเป็นเพราะค่าความสัมพันธ์หรือเปล่าคะเนี่ย มันแค่นิดเดียวเองอะ คือเพราะว่าเรารีบให้น้องโตไวเกินไป จริงๆตอนน้องยังเป็นทารกเนี่ย เราควรจะเล่นให้นานกว่านี้นะคะ เพราะว่าค่าความสัมพันธ์สีเขียวๆเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นเร็ว เร็วขึ้น พอน้องเป็นวัยต่อแตะเนี่ย เด็กก็มักจะเอาแต่ใจใช่ไหมคะ เราจะจูบจะอะไรก็ยากหน่อยอะ งั้นเราพาน้องมาเปิดหูเปิดตาข้างนอกบ้างนะคะ อู้ ยอมเล่นกับป๊าแล้ว ว้า เป็นเครื่องบิน อู้ แล้วเราไปไหนคะเนี่ย เอากลับไปเฉยเลย มาที่นี่ก่อน มาที่นี่ก่อนเร็ว ไม่ต้องกลับ อ่ะ เป็นอะไรอะคะ ง่วงนอนเหรอ โห ง่วงมากเลย โอ้ อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นสัตว์ประหลาดระวังนะ <laughs> รู้สึกว่าแฮซูเขาจะสนิทกับทางชอนนะคะ แต่ดูพี่ลินสิคะ โอเคสงสารจังเลยอะ เรามาเจอเพื่อนก็ต้องมาพูดคุย ฉันพาลูกมาเดินเล่น <laughs> ดูสิลูกฉันเล่นอยู่ข้างหลังอะ อืม ได้เปิดหูเปิดตาสักทีนะคะ โอ้เด็กก็ชอบเนาะ จริงๆน่าจะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ โอเค พี่ลินอาจจะทนไหวนะในเรื่องพลังงาน อาจจะนั่งได้อีกสักนิดนึงนะคะ เจอใครไม่รู้ผู้หญิงเขาก็เมาส์มอยไป ส่วนคุณพ่อนะคะเลี้ยงลูก โอ๊ยทำไรอะ่ะ อยากเล่นอีกเหรอ ทำไรอะ่ะ ข้างหลังเขาประท้วงกัน ประท้วงด้วยว้าย นี่ฉันมาประท้วงด้วยเหรอเนี่ย โอปป้า ดูลูกก่อน หนูตื่นเต้นใหญ่เลย หนูตื่นเต้นใหญ่เลย ว้าวว้าวว้าวเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบน้องแฮซู ชอบพี่ลิน ชอบโอปป้าเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายมาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ รินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์